พี่หนงนะตอนนี้ผมโดนลดขั้นคดีนี้ไม่ได้อยู่ในมือผมแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วแล้วเฉินจินล่ะฮะ
ก็แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย บุกไปซะแล้ว
เปิดศาล จาเล คุณต้องมีพยานสี่คนใช่ไหม
ใช่ครับ กองปราบเราหาพยานได้สี่คนครับศาล ผมยืนยันได้ว่าเห็นเฉินจินฆ่าคนครับ
แปลกนะพวกเขาเป็นพยานที่ไหนมันตั้งสี่คน
ผมเห็นเขาตามไปเฉินจินนะครับผมเห็นเขาใช้ดาบฟันญี่ปุ่นคนนั้นไม่นับเลยครับรับรองถ้าไม่ได้จับแพะหรอกครับ
ใช่เขานั่นแหละครับผมเห็นข้อขวานจามญี่ปุ่นคนนั้นตายคามือเลยแหละครับ
ผมเห็นชัดๆเลยครับว่าเป็นเขา
แล้วคุณเห็นไหมผมชูกี่นิ้ว
แน่นอนเลยสองนิ้วเออเออ เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่จะสี่นิ้ว
ตาไปแล้ว
ผมว่าคุณไม่ได้ให้ผมดูใกล้ๆไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องแล้ว
มันโกหกทางนั้นเนี่ยทราบพยานเท็จ
ผมไม่ได้ฆ่าใคร ผมอยู่สำนักตลอดทั้งคืน ศิษย์พี่น้องผมเป็นพยานได้ทุกคน
ศาลที่เคารพผมเห็นว่าคนของสำนักจิงอู่เป็นศิษย์ร่วมสำนักของเฉินจินคำให้การของพวกเขาจึงเชื่อถือไม่ได้
คำพูดแกสิเชื่อไม่ได้
แกนั่นแหละโกหกแกนั่นแหละ
เงียบเงียบก่อน
ครับ
ท่านครับได้ตัวพยานมาแล้วครับ
ศาลที่เคารพ ผมมีพยานสำคัญอีกปากหนึ่ง
ศาลที่เคารพผมเห็นว่าคำให้การของคนจีนไม่น่าเชื่อถือ
แต่พยานว่าผมเป็นชาวญี่ปุ่นครับ
ชาวญี่ปุ่นก็เสร็จมันนะสิเนี่ย
อืมโอเค
ใช่
ต้องเข้าข้างญี่ปุ่นแล้ว ญี่ปุ่นจินเละ งานนี้เสร็จมันแน่
ขอโทษ กรุณาบอกชื่อคุณด้วย
ฉันชื่อยามาดะมิสุโกะท่านยามาดะโชอิรัฐมนตรีศึกษาเป็นคุณพ่อของฉันเอง
เฉินจินให้การว่าเขาอยู่ที่สำนักจิงอู่ในคืนเกิดเหตุ คุณจะมาดักคุณจะมาช่วยยืนยันใช่ไหม
ฉันจินโกหกค่ะ เอ่อความจริงคืนนั้นเขาอยู่ในห้องที่โรงแรมที่พักของฉันไม่ได้ไปไหนเลย
ทั้งคืนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ยังไงกันอยู่ในห้องโรงแรมโรงแรมทั้งคืนในห้อง
ถ้าเฉินจินถือโอกาสตอนที่คุณนอนหลับแล้วแอบหนีออกไป คุณจะรู้ได้ยังไง
เขาไม่มีโอกาสได้ไปไหนทั้งนั้น เพราะว่าคืนนั้น เราสองคนอยู่บนเตียงไม่ได้หลับเลยทั้งคืน
ถ้าไม่ได้นอนหลับแล้วคุณทำอะไรกัน
อยู่บนเตียงแต่ไม่ได้นอนหลับนะ คุณคิดว่าทำอะไรกันล่ะ
นี่แหละ
สู้กัน
เขาพูดว่าไงเขาพูดว่าไง
ไม่รู้สิเขาพูดว่าไง
นี่ผู้หญิงญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าเขานอนกับพี่เฉินจินทั้งคืน
จริงเหรอโอ้โหหน้าด้าน
แกอิจฉาเขามากกว่า
จริง
ฟังฟัง
เป็นคดีที่เลวไหลที่สุด ศาลขอประกาศยกฟ้องคดีนี้และปล่อยตัวจำเลย
ทำไมเป็นโง่ผู้หญิงญี่ปุ่นวะ
นั่นสิ
น่าไป
เสียชื่อ
อย่าละขวัญใจนักสู้ ที่แท้ไอ้ผู้ชายบ้าตัณหา
นี่
เธอมาได้ยังไงเนี่ย
ตอนนี้ฉันหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว ต่อไปเธอต้องเลี้ยงฉันแล้วล่ะ
อืม
โอ้โห
ฉันบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเสร็จเสร็จจริง
ๆ แรกจะไม่เชื่อนะเนี่ย แต่เห็นอย่างเงี้ยเชื่อ
ให้ฉันหุงข้าวไว้กินน่ะเหรอฝันไปเถอะชาติหน้าตอนเที่ยงคืนน่ะ
ใช่
เฉินจริง อาจารย์ส่งแกไปญี่ปุ่นก็เพื่อไปศึกษาวิทยาการจะได้รู้เขารู้เราเอาไว้รับมือพวกญี่ปุ่น แต่แกกลับไปมั่วผู้หญิงญี่ปุ่นจนลืมงานที่อาจารย์สั่ง
สำนักจิงอู่ของเรา จะให้คนเข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นไม่ได้
อืม
เฉินจิน เมื่อแกเป็นคนของสำนักจิงอู่ก็ไม่ควรจะคบหากับผู้หญิงคนนี้อีก
เฉินจิน การมานี่ของฉันทำให้เธอยุ่งยากใช่ไหม
ไม่หรอกจ้ะ
เฮ้ยเฉินจินผู้ชายกลัวแล้วไม่มีเมีย แต่เห็นแก่ผู้หญิงก็จะหน้ามืดตามัว เลือกจะให้ผู้หญิงคนนี้มาทำลายอนาคตของแก
ลุงหนง มิสุโกะทิ้งทุกอย่างมาหาผม ยอมให้การเท็จในศาลเพื่อช่วยผม ผมทิ้งเขาไม่ได้หรอก
พวกผู้หญิงญี่ปุ่นน่ะอาจจะไม่ถือเนื้อถือตัวก็ได้
จริง
แต่ว่าสำนักจิงอู่เรา จะอนุญาตให้คนญี่ปุ่นมาพักไม่ได้ แกจะเป็นต้องเลือก ว่าจะแยกทางกับผู้หญิงญี่ปุ่นคนนี้ หรือจะไปจากสำนักจิงอู่ สิ่งพี่ใหญ่พูดอย่างนี้มันตั้งใจไล่ดิฉันจินเนี่ย
ทำไมฮะจะเฉียนแล้วแกจะอยู่ข้างญี่ปุ่น
แน่อย่ามากล่าวหาฉันนะ
กล่าวหาอะไรหน้าแกเหมือนพวกญี่ปุ่นไว้ทุกวันแล้ว
พูดอีกทีสิพูดที่สวยหน้า เรียบได้แล้ว เฉินจิน คืนปล่อยไว้แบบนี้ สำนักจิงอู่ต้องล่มสลายแน่ ฉันไม่อยากให้เกิดความแตกแยก มาถึงวันนี้ มีทางเดียวแกกับฉันมาประลองกันว่าใครควรเป็นเจ้าสำนัก
ผมไม่เคยคิดจะเป็นเจ้าสำนักเลย
ไม่ว่าแกจะเคยคิดหรือไม่เคยคิด เวลานี้ ศิษย์จำนวนมากในสำนักนับถือแกมากกว่าฉัน ฉันจึงต้องประลองกับแก ถ้าฉันแพ้ แกคือเจ้าสำนักจิงอู่ แต่ถ้าแกแพ้ แกต้องไปจากที่นี่
วันนี้
กันอีกแล้วอ่ะได้
แมวกลับมาฟอร์มแล้ว